สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะพบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวจะพามารู้จักกับคำที่มีตัวการันต์ค่ะ ซึ่งคราวที่แล้วนะคะครูติวได้ทำคลิป ทัณฑฆาตและตัวการันต์ไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะว่าทัณฑฆาตคืออะไรและตัวการันต์คืออะไร แต่สำหรับวันนี้นะคะครูติวจะพามารู้จักกับคำที่มีตัวการันต์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณสื่อการสอนนะคะ น้องดีไซน์บายครูนุ่ม ที่ได้จัดทำสื่อน่ารักน่ารักและมีความรู้แบบนี้มาให้นักเรียนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคำที่มีตัวการันต์ตัวแรกก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวการันต์มีคำว่าอะไรบ้างอ่านพร้อมกันเลยนะคะ อินทรีย์ แพทย์ รื่นรม อาจารย์ โจทย์ ปี่พาทย์ เถาวัลย์ ไปรษณีย์ ทรัพย์ เจดีย์ ตัวที่สองนะคะคำที่มีสอฤษีเป็นตัวการันต์ได้แก่คำว่า ประจักษ์ เลิก อนุรักษ์ ปรปักษ์ ยักษ์ อัมพฤกษ์ พิทักษ์ นักขัตฤกษ์ ชัยพฤกษ์ บรรณารักษ์ คำที่มีทอธงเป็นตัวการันต์ ผลลัพธ์ รสสุคน สัมพันธ์ กุมภาพันธ์ กลยุทธ์ ดับขันธ์ ประพันธ์ อนุพันธ์ กวีนิพนธ์ สัมพัทธ์ คำที่มีนอหนูเป็นตัวการันต์นะคะ โทรทัศน์ เงินดาว ประโยชน์ คฤหาสน์ เชา ในตา เทศ นิเวศ ไวยพจน์ โลกาภิวัตน์ คำที่มีนอเณรเป็นตัวการันต์ อารมณ์ กษาปณ์ อุปกรณ์ อาภรณ์ เหตุการณ์ อุทาหรณ์ สมบูรณ์ อนุสรณ์ อาวรณ์ วิจารณ์ คำที่มีทอทหารรอเรือเป็นตัวการันต์ ดวงจันทร์ พิเรน กะบิน บดินทร์ คเชน สุรินทร์ ภูมินทร์ พระอินทร์ รัตนโกสินทร์ วัชรินทร์ คำที่มีตอเต่าเป็นตัวการันต์ รถยนต์ อนันต์ การันต์ อรหันต์ นิมนต์ คริสต์ ลิฟ ประยุกต์ หิมพานต์ มหันต์ คำที่มีหอหีบเป็นตัวการันต์ สิงห์ สังเคราะห์ เลกล วิวา เสน่ห์ สายัณห์ สัปดาห์ ราชสีห์ อุตสาห์ สมุ คำที่มีรอเรือเป็นตัวการันต์ วันเสาร์ เบอร์ คอนเสิร์ต มิเตอร์ ฟอร์ม มอร์ฟีน นิวยอร์ก ฮอร์โมน คัมภีร์ การ์ตูน คำที่มีตอเต่ารอเรือเป็นตัวการันต์ คณิตศาสตร์ โลกันต์ เวทมนต์ ภูมิศาสตร์ พรรค ประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ภาพยนตร์ กาสาวพัสตร์ ไสยศาสตร์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนกับคำที่มีตัวการันต์ นอกจากคำที่ครูมาให้วันนี้แล้วนะคะ ยังมีคำอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งอันนี้ไม่มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้น นักเรียนต้องจำว่าคำไหนใช้ตัวอะไรการันต์ ซึ่งสรุปแล้วนะคะก็คือคำที่มีตัวการันต์จะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะ เพราะว่าพยัญชนะที่มีการันต์จะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ และเครื่องหมายทัณฑฆาตจะทำหน้าที่ฆ่าตัวอักษรทำให้ตัวอักษรนั้นๆไม่อ่านออกเสียงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ